นี่ครับสิ่งที่ท่านเห็นอยู่นะครับ ก็คือต้นอีลอกนะครับ ก็วิธีขยายพันธุ์นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ก็จะตัดเป็นท่อนนะครับ แล้วก็ เอาไปจิ้มกับ ดินเรานะครับ นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะแทงรากออกมาครับ แล้วก็ขยายพันธุ์ได้เลยนะครับ ก็ ไม่ต้องไปขุดหัวเข้ามานะครับ ก็เอาแค่ต้นนะครับ เราสามารถเอามาปลูกไว้ที่บ้านเพื่อเอามาแกงนะครับ ก็รสชาติก็อร่อยดีนะครับ ครับวิธีการชำนะครับ ก็ตัดเป็นท่อนแบบนี้ครับ แล้วก็เอาไปจิ้มไว้กับ เดี๋ยวผมไปจิ้มไว้กับ ต้นกระชายนะครับ ที่ผมเพาะไว้ด้วย ทรายนะครับ ก็เอาไปจิ้มเลยนะครับ นี่ครับไม่ต้องไปกลัวตายนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะแทงรากขึ้นมาเองนะครับ นี่ครับก็เอามาจิ้มกับกระชายนะครับ เดี๋ยวก็รอนะครับ ประมาณ20 วันนะครับรากก็จะออกแล้วก็ เอาไปปลูกนะครับ ในที่เราต้องการได้เลยนะครับ นี่ครับหลังจากที่ ชำไว้นะครับ ประมาณ1 เดือนนะครับ เรามาดูครับว่ารากเขาจะออกจริงไหมครับ อย่างที่ ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่ทีแรกนะครับ ค่อยดึงขึ้นมานะครับ นี่ครับ ตอนนี้เขาก็ออกรากเรียบร้อยนะครับสำหรับต้น อีลอกนะครับ นี่ครับเราขยายพันธุ์โดยที่เราไม่ต้อง ใช้หัวเขาครับ ใช้ลำต้นเขานะครับ มาปักชำไว้นะครับ เราก็จะมี ต้นอีลอกนะครับ เอาไว้แกงนะครับ ง่ายๆนะครับ นี่ครับออกราก นะครับ ก็ถ้าใครเจอนะครับ ก็เอามาปักชำไว้ที่บ้านได้เลยนะครับ เอาลำต้นเขามาปักชำนะครับ ก็ประมาณ1 เดือนนะครับเขาก็จะออกรากลักษณะนี้นะครับ ก็จากนี้ไปแล้วก็เอาไปลงดินเลยนะครับ เพื่อที่จะปลูกเขาให้เป็นลำต้นต่อนะครับ นี่ครับเยี่ยมมากนะครับ วิธีการนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าถูกใจก็กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ